ผู้เฒ่าบ้านเจ้าเป็นคือผู้เฒ่าบ้านข้อยบ่ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่ง
เฮ้ย อีพินออกรถบ่ติ เอ้ย นัดให้เลยบ่เกินปี สาดว่าเวียกบ่งานการบ่สร้าง ขี้คร้านคือสิตายนี่ เอ้อ
อันนี้คือตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่สอง
ยายคอง
หยัง
ไอ้เขียวถือเลขแม่นบ่
เออ
เฮ้ย ถือดำหมื่นนี่
เอามันก็ดีปานนั้นตั่ว ถือเท่าใดก็ดี
ว้ายถือมือหนึ่งซื้อภาษาหมื่น
เออ
บ่ได้อิจฉาดอก คือว่าลูกยายสาสร้างเฮือนใหม่ว่าติ
เออ หลังบักใหญ่หนึ่งตั่ว โอ๊ย จะไปออนซอนเขาเถาะ มันก็เอาเงินนั่น ที่มันเอาดินนั่นไปจำนองหั้นนะ มันเอาเข้าธนาคารแล้วก็มาเฮ็ด เฮ็ดก็บ่เบิ่งเจ้าของ หลังบักใหญ่บักเต ปานว่าสิผ่อนเขาได้ เดี๋ยวเบิ่งเงินเดือนนั่น